เป็นพืชชนิดไหนอยู่ในไฟลัมอะไร สิ่งที่เราเรียนอยู่ว่าสัตว์ตัวนี้เป็นสัตว์ชนิดไหน เป็นสัตว์ประเภทไหนเราตอบได้ไหม
ไหนใครรู้แล้วบอกด้วยนะ
ใช่บอกด้วยเพราะคุณไม่รู้คุณคณิตศาสตร์ ดังนั้นวันนี้แน่นอนเนี่ยเรามีคุณครูชีวะสองท่านซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะ
ใช่
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีกที่ท่านอยู่กับตรงนี้ตลอดเวลา อยู่กับต้นไม้อยู่กับสัตว์อยู่ตลอดเวลา เห็นไหมเราเข้ามาเราเจอสัตว์ชนิดแรกเลยเจออะไร
หมา
บ้าคุณจะเรียกหมาไม่ได้ น้องเป็นสัตว์ต่างประเทศ
Dog
น้องคือ werewolf ดังนั้นใครชอบเล่นเกม werewolf นะ
ไปข้างหลัง
In Paris.
เดี๋ยวคุณไทย
Yes.
ส่วนเย็นนี้เราก็ยังมีค่ายอะไรอีกลูก ดาราศาสตร์กลุ่มดาวต่างๆปีที่แล้วใครได้อ๋อ ใครได้เข้าค่ายดาราศาสตร์บ้างปีที่แล้ว
ค่ายดารา
ค่ายดาราศาสตร์เสื้อขาวเหรอลูกเสื้อขาวเหรอปีที่แล้ว
เสื้อขาวที่ไซส์เล็ก
เนี่ยโอเค คนที่ได้เข้าแล้วก็จะรู้สึกว่าเออเคยใช่ไหมเคยเห็นกลุ่มดาวนี้แล้วเคยเห็นดาวนี้แล้ว วันนี้เราขึ้นมาอยู่ที่สูง ถ้าโอกาสดีฟ้าเปิด ตาเปล่าเราก็จะเห็นดาวสวยมากวันนี้ และยิ่งสว่างคือไม่มีไฟส่องสว่างแบบเนี้ยมืดๆ